โอ้โห มาแล้วพี่น้อง นี่ วันนี้พามาชมของสวยงาม โอ้โห ภาพนี้ สวยที่สุดเลย โอ้โห สวยมากอ่ะ โอ้โห ดุไหมอะ ไม่ดุนะ โอ้โห ทุกวันนี้ไม่เน้นหัวอาหาร
ก็กินหัวอาหารเม็ดครับ
บ้าง นิดหน่อย
ครับ
อ๋อ เสริมนะ โอ้โห โอ้โห ไม่ดุนะ กลัว กลัว
ไม่ดุครับ
ไม่เป็นไร พี่กลัว กลัวมันก็เลยมาใกล้หน่อย โอ้โห มาแล้ว ชื่ออะไรนะตัวเนี้ย
เปปเปอร์ครับ
เปปเปอร์ ใช่ไหม
ครับ
เปปเปอร์เนาะ อ๋อ พี่น้องเคยนี่ พามาดูเปปเปอร์ อื้อหือ โอ้โห พ่อวัวคุมฝูงจากลุงเชาฟาร์มนะ เอามาคุมวัวบราห์มันเลือดร้อย อื้อหือ นี่นำเข้ามาเท่า 250,000 เนอะตัวนี้เนาะ นะ อื้อหือ พี่น้องดูสิ มาดูผลงานการจ่ายลูกเนาะ ได้มาแล้วสามตัวเนาะ ต้องบอกว่าตัวนี้เจ๋งมากพี่น้องเอ้ย ได้ตัวเมียล้วน อื้อหือ โอ้โห ไม่ทำเนาะ อุ้ย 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 เฮ้ย ไม่มีไม้มาด้วยอ่ะ อ๋อ โอ้โห น้องดูสิ โอ้โห สวยใหญ่เลยอ่ะ อ่ะ พี่น้องให้ดูลูกนะ ให้ดูลูก โอ้โห ไม่ดุเนาะ โอ้โห พี่น้องดูตัวนี้สิ อุ้ย อุ้ย เปปเปอร์ เปปเปอร์ โอ้โห พี่น้องให้ชมความหล่อของเปปเปอร์ โอ้โห ดูความใหญ่ดิ โอ้โห โอ้โห ดูเนื้อตัว ดูความลึกความยาว นี่ นี่ ดู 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 นี่ วัวนำเข้านะตัวนี้ อื้อหือ สวยมากเลยเนาะ ขาใหญ่มากเลยอะ่ะ หางสุดจริงๆ โอ้โห เหมาะเจาะการคุมฝูงเลย นี่พี่น้อง ความสวยงาม นี่ คอกนี้ส่วนมากจะมากับของพี่เอนะ พิษณุโลกนะ โอ้โห แม่บล็อกนำเข้าเหมือนกัน โอ้โห สวยมากเลยอะ่ะ อื้อหือ นี่มาดูผลงานเจ้าเปปเปอร์กัน นี่ นี่ โชคดีมากตัวนี้เปปเปอร์จ่ายได้แต่ลูกตัวเมียทั้งนั้นเลย ดูสิ โอ้ยนี่ โอ้ยดูเหลี่ยมตัวเจ้าเปปเปอร์ โอ้โห
โอเค
โอ้โหตัวนูนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะให้ดูลูกตัวนูนสีเข้มมากเลยอ่ะ นี่ ดูดิ พี่น้อง โอ้โห ความฝันของแอดเลยนะ ฝูงบามันเล็กๆสุดยอดเลยอ่ะ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวสองไหม
ครับ
ตัวหนึ่งอยู่นู่นใช่ไหม
ใช่ตัวแรก
อ่ะพี่น้องเดี๋ยวให้ชมตัวที่หนึ่ง โอ้โห ดูยืนสิยังสวยเลยนี่ เนี่ยตอนนี้ผลงานเปปเปอร์มี3ตัวแล้ว โอ้โหยังสุดเลยอ่ะ โอ้โหยังสวยเลยพี่น้อง โอ้โหเหลี่ยมตัวกุดเข่าไปยังตัวนั้นอ่ะ
พูดแล้วครับ
กุดแล้วเนาะ
ครับ
โอ้โห ที่นี่อาณาจักรกว้างใหญ่อะเนาะ โอ้โหถ้าลองแกเอาเข้าอีกไหมเนี่ยหรือหยุดละตอนนี้
ไม่แน่หรอกครับ
เหรอ แม่เขาตัวไหนเนี่ย
ตัวนั้นแหละครับ
เอ๊ะตัวเท่าเนี่ยนะดูเหมือนจะเท่าเข้าหน่อยนะ อ๋อโอ้โหพี่น้องดูสิตัวเท่าแม่เท่ายังใจแก่เลยแสดงว่าทุกตัวที่เหลือนี่ทองหมดแล้วเหมือนกัน
ครับ
โอ้โห
ยังไม่มีนี่ท้องยังไม่ท้อง
ไอ้นี่วัวสาวอยู่
ใช่ งัวสาวหมดแหละท้องแม่แรกหมดเนี่ย
แต่ยังไม่แน่ใจว่าทองหรือยังใช่ไหม
ตัวไหนตัวนี้เหรอ
อ่ะ
ครับไม่แน่ใจ
แต่ตัวอื่นน่าจะทองหมดแล้วล่ะ
ครับตัวนี้ยัง
อ๋อ2ตัวใช่ไหม
3ตัวนี้นะ
โอ้โหพี่น้องดูที่มีแต่ของสวยๆอ่ะ โอ้โหพี่น้องดูตัวนี้สิ โอ้โห อ่ะพี่น้องเรามาชมวัวงามเพื่อเป็นแรงบันดาลใจกันนะต้องบอกงี้ละกัน แอดผ่านมาพอดีแถวนี้ เลยรีบเข้ามาถ่ายชมกันพี่น้องมาชมกันของสวยของงาม
ตัวนั้นแหละได้สี
เนาะ สวยจริงๆเลย
ได้สีได้
สีได้เลยอ่ะแล้วก็คูความสวยล้างนมฉีดมาหมดเลยอ่ะโอ้ย
ดูสิ
โอ้พี่น้องดูสิ โอ้โห โอเคพี่น้อง โอ้โห ถึงเป็นแม่เฒ่าก็ยังจ่ายลูกสวย สวยจริงๆพี่น้อง สวยจริงๆ เอา มาชมเป็นแรงบันดาลใจกันแล้วกันเนาะ ของวัวคอกนี้ ฟาร์มนี้